안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงฮารัมจาก BABYMONSTER เมมเบอร์คนสุดท้ายของเบมอนที่เปิดตัวมาแล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าคนนี้คือเด็ดมากๆอีกหนึ่งคนเลยในเบมอน เริ่มต้นมาในวงการก็เป็นนางแบบมาตั้งแต่อายุ สอง ขวบกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีผลงานต่างๆ มากมาย ทั้งถ่ายแบบโฆษณาในแวดวงของวงการบันเทิงเกาหลี ฮารัมเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับทำงานกันมาหลายรูปแบบมากๆ จนเข้ามาออดิชั่นใน วาย จี Entertainment แบบว่าความสามารถต่างๆเนี่ยก็มีเท่าที่มีในตอนนั้นตอนที่ยังเป็นเด็กนะครับ พื้นฐานทางด้านการเต้นก็ไม่มีมาก่อนเลย การร้องเพลงเนี่ยก็ร้องตามสไตล์ของตัวเองที่ฝึกหรือว่าที่เล่นอยู่ที่บ้านนะครับ แต่พอมาออดิชั่นวันแรกปุ๊บ ก็สามารถเข้ามาเป็นเด็กฝึกใน วาย จี Entertainment ได้เลย เพราะว่าถูกใจของชาว วาย จี เป็นจริตของทางตึกดำมากๆ ความมั่นใจตั้งแต่วันที่มาออดิชั่นรวมไปถึงการประเมินครั้งแรกเนี่ยทำให้หลายๆคนนั้นอึ้งกันไปเลยนะครับ ว่าเด็กคนนี้คือคนที่มั่นใจมากๆ ทั้งๆที่พื้นฐานเนี่ยแทบจะไม่มีเลย แต่ว่าหลังจากนั้นมาในทุกๆการประเมินรายเดือนรายสัปดาห์ต่างๆเนี่ยฮารัมก็นำเอาคำติชมต่างๆนะครับมาปรับแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยป่ายางก็บอกเลยว่าฮารัมนั้นเนี่ยเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วในบรรดาเด็กฝึกหัดทั้งหมดที่เห็นในวันที่มาประเมินในตอนนั้นกันเลย หลังจากนั้นมาฮารัมก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับความสามารถที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าพัฒนาตัวเองไม่หยุดจริงๆนะครับ ทักษะทางด้านการร้องเนี่ยป่ายางบอกว่าเป็นคนที่ร้องเพลงเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงดีมากๆซึ่งฮารามได้บอกในคลิปวิดีโอ Introducing นี้ด้วยนะครับ บอกว่าเธอนั้นเนี่ยมีไอดอลเป็นรุ่นพี่โรเซ่จาก Blackpink นั่นเอง เพราะว่าชอบมากๆ รุ่นพี่โรเซ่เป็นคนที่มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความโดดเด่นในเสียงของตัวเอง การแสดงทุกอย่างนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจงสำหรับโรเซ่เท่านั้น แถมในตอนประเมินรายเดือนเนี่ยฮารามได้บอกด้วยว่าคนที่เธอชอบที่สุดไอดอลของเธอได้นั่งอยู่ตรงหน้าในการประเมินด้วยทำให้ในตอนนั้นก็รู้สึกประหม่ามากๆแต่ก็ยังทำออกมาได้ดีแล้วก็ได้รับคำชื่นชมกลับไป ซึ่งรุ่นพี่โรเซ่นะครับก็คอมเมนต์กันไปเองเลยว่าเสียงดีมากๆ แล้วก็การร้องการทำอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าทึ่งไปหมด ปายางก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเสียงของฮารัมนั้นเนี่ยสามารถเทียบได้กับนักร้องป๊อปชื่อดังกันเลย เป็นคนที่มีสไตล์และมีเสียงร้องที่ยอดเยี่ยมมากๆ การร้องได้รับคำชมไปแล้วการเต้นก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าเต้นไม่เป็นมาก่อนไม่มีพื้นฐานทางด้านการเต้นมาเลย แต่ว่าฝึกซ้อมอย่างหนัก ใช้เวลาฝึกเนี่ยประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน ลีจองก็บอกว่าน้องฮารามนั้นนะครับเป็นคนที่มีแขนขาที่ยาว แต่ว่าสามารถจัดระเบียบร่างกายตัวเองได้ดีทำให้การเต้นทุกอย่างมันออกมาดูดึงดูดแล้วก็ดูดีดูเท่ ถ้าเป็นท่าเต้นที่เท่ๆเนี่ยฮารามก็คือกินขาดไปเลย ในโหมดของการฝึกฝนผ่านไปมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับในวันเกิดเหล่า Baby Monster เด็กฝึกทุกคนนั้นเนี่ยก็ทำคลิปวิดีโอเพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดฮารัม และก็มีของขวัญด้วย ซีนนี้มีน้ำตาเลยนะครับ เจ้าของวันเกิดของเรามีน้ำตาเลย และก็ยังมีเซอร์ไพรส์เป็นเค้กวันเกิดนะครับจากมักเน่ไลน์ของเบมอน นั่นก็คือจิกิต้าแล้วก็โรรานั่นเอง เอาเค้กมาเสิร์ฟให้กับพี่ๆ พร้อมกับบอกเลยว่าเค้กนี้ เด็กๆทั้งสองคนนะครับมักเน่ไลน์ของวงเนี่ยเป็นคนทำเค้กขึ้นมาให้พี่ฮารัมเองกับมือ แถมยังมีการ์ดอวยพรวันเกิดด้วยน้องชิกิต้าเนี่ยเขียนเป็นภาษาไทยนะครับพี่ฮารัมเขาอึ้งมากๆชิกิต้าเขียนเป็นภาษาเกาหลีด้วย แล้วก็เขียนออกมาได้ดีเลยทีเดียวตัวหนังสือน่ารักมาก แอบมีภาษาไทยเขียนบอกสุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับ คนสุดท้ายของเบมอนเนี่ยหน้าตาก็ visual จัดเต็ม แล้วก็ความสามารถเนี่ยล้นเหลือมากๆ การร้องที่เป็นสไตล์ของตัวเอง เสียงร้องที่มีเสน่ห์ การเต้นที่ทรงพลัง ใครที่โดนฮารัมตกนะครับ หรือว่ารอคอย Introducing ฮารัมกันอยู่ วันนี้ได้ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบหรือเปล่า ปักเมนฮารัมกันเลยไหมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง